ผลการดำเนินงานสกร.ระดับอำเภอบางปลาม้าประจำเดือนตุลาคม 2567 วันที่ 2 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอบางปลาม้าเดือนตุลาคม
ให้โอกาสได้คิด ให้สิทธิ์ในการเรียนรู้
2567 ณห้องประชุมชั้น 2 หอประชุมอำเภอบางปลาม้า
สอบบางปลามา
วันที่ 3 ตุลาคม
ยืนอยู่เคียงข้างคุณ
2567 เข้าร่วมต้อนรับการประเมินชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสาลี
เรียนรู้หลากหลาย คุณครูก็ใจดี
วันที่ 4 ตุลาคม
พร้อมที่ดูแลคุณ
2567 เข้าร่วมต้อนรับการประเมินชมรมผู้สูงีอายุเข้มแข็งณโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลโคกครามและโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบางใหญ่
จนถึงอีกหลายป สมัครเรียนประถมม. ต้นและม. ปลายความรู้หลักสูตรเน้น
วันที่ 7 ตุลาคม
คอยคุณได้สัมผัส
2567 เข้าร่วมต้อนรับการประเมินชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งณโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบางปลาม้า
อนาคตที่รออยู่
และเข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเค้ลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ในโรงเรียนนี ไม่เคยลืมสิ่งนี้
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
เพราะนี่คือบ้านคุณ
ครั้งที่ 7 ณสำนักงานสกร.
รถไฟเที่ยวสุดท้ายที่รอคุณพร้อมจะพาคุณไปถึงฝันดังเพลงในฝันที่ไร้มนต์
ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 8 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมพิธีเปิดงานกีฬากลุ่มโรงเรียนอุดมคุณธรรมปีการศึกษา
เรียนรู้ไปด้วยกัน
2567 ณลานอเนกประสงค์วัดสาลี
กับวันเวลา
วันที่ 10 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมประชุมผู้บริหารข้าราชการประจำเดือนตุลาคม 2567 และประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
เพื่อครูทุกคนที่เป็นครอบครัว
ณสำนักงานสกร.
เราจะสร้างสรรค์ให้เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน
ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 13 ตุลาคม
นี้จนวันนั้น
2567 เข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันนวมินทรมหาราช
ไม่ว่าไกลแค่ไหน เดินทางไปพบกับการเรียนรู้ไร้พรมแดน บทเรียนแต่ละวัน
13 ตุลาคม
ความรู้ที่ไม่มีจบ
2567 ณ วัดสวนหงส์
คุณจะได้พบเจอ
วันที่ 15 ตุลาคม
ทุกช่วงเวลามีค่า
2567 ดำเนินการตรวจพัสดุประจำปี
เลยต่อไป
2567 ณ สกร.ระดับตำบล 14 แห่งของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้า
กับเราแล้วใจจะสุข โรงเรียนแห่งใจนี้จะเป็นที่ที่คุณภาคภูมิใจ
วันที่ 16 ตุลาคม 2567 ดำเนินการจัดทำผลการเรียนเฉลี่ยของนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 2567 ณสำนักงานสกร.
รถไฟเที่ยวสุดท้ายที่รอคุณพร้อมจะพาคุณไปถึงฝันดังเพลงในฝันที่ไร้มนต์
ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 17 ตุลาคม
เรียนรู้ไปด้วยกัน
2567 เข้าร่วมประชุมการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ
กับวันเวลา
6-18 ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษาผ่านระบบ Google Meet และดำเนินการประชุมประจำเดือนตุลาคม 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอบางปลาม้า
รถไฟเที่ยวสุดท้ายที่รอคุณ
วันที่ 23 ตุลาคม
พร้อมจะพาคุณไปถึงฝันดังเพลงในฝันที่ไร้มนต์
2567 ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม
เรียนรู้ไปด้วยกัน กับวันเวลา
2567 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบางปลาม้า วันที่ 25 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมพิธีมอบโล่รางวัลเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการชมรมแรงงานนอกระบบและสถานศึกษาประจำปี 2567 ณ อาคารโดม 70 ปีวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีและดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษาณพื้นที่ในอำเภอบางปลาม้า วันที่ 29 ตุลาคม 2567 ดำเนินการจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานตามภารกิจเพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ส่วนราชการณมหาวิทยาลัยสวนดุสิตจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 30 ตุลาคม 2567 ประชุมประจำสัปดาห์ณ สกร.ระดับอำเภอบางปลาม้า วันที่ 31 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมการประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงานและขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องริชมอนด์แกรนด์บอลลูนโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์จังหวัดนนทบุรี